ได้ แต่ว่ามันต้องสอนโตก่อน เพราะว่าตอนคนโตมาขอพวกเราเราก็ให้ ตอนพวกเราไปขอคนโตคนโต ต้องสนิท
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็นะครับ นำ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านนะครับ มานะครับ เปลี่ยนบรรยากาศที่ นะครับ ในร้านกาแฟสด อเมซอนคาเฟ่ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันอ่าปตท สาขานะครับ บ้านท่าสองคอนครับผมก็ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือภายในร้านนะครับผม ภายในร้านนะครับ ก็ นี่กาแฟนะครับที่สั่งมานะครับ มาคุยกันนะครับเที่ยงเที่ยงสบายๆนะครับ เปลี่ยนสถานที่อัดคลิปบ้างครับผม เพื่อไม่ให้เกิดความจำเจนะครับและความซ้ำซากครับ ก็ วันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี มาคุยกันนะครับ เรื่อง เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมรับซื้อนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเนี่ยครับ นอกจากนะครับ ปีพศนะครับสองห้าสองเก้าแล้วนะครับผม ก็ยังมีนะครับ อีกแบบหนึ่งที่นักสะสมนิยมเล่นหานะครับผม นิยมเก็บสะสมและมีราคาในการรับซื้อในกลุ่ม ก็คือเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ครับ เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ที่มีลักษณะพิเศษนะครับผม เดี๋ยวพิเศษยังไงก็ เอฟ ซี ดูนะครับ จับขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการหมุนครับ เนี่ย พระเศียรจะตรงครับผม พระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะหันขึ้นไปในทางเดียวกันนะครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งมันก็นะครับจะแตกต่างจากเหรียญทั่วไปที่ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับหันตรงข้ามกัน ปกติเหรียญพวกนี้จะหันตรงข้ามกันนะครับ เรียกว่าบล็อกหมุนเวียนครับผม เอฟ ซี บล็อกหมุนเวียนนะครับ พูดง่ายๆคือ เหรียญนี้คือไม่ใช่ปีสองเก้าแต่นักสะสม นิยมสะสมและก็มีราคาสูงนะครับ สูงมากกว่าปีสองเก้าไปอีกก็คือ เหรียญนะครับหนึ่งบาทชนิดแบบพระเศียรตรงครับผม พระเศียรตรงนะครับ นี่ครับ อันนี้อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจับขึ้นมาครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่ครับ เมื่อหมุนมาแล้วปั๊บใช่ไหมครับ พระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวจะหันขึ้นไปทางเดียวกันกับด้านวัดนะครับ นี่คือแบบที่มีราคารับซื้อครับผมนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับ ผมนะครับ รับซื้อเหรียญละไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้ามีก็ส่งรูปมาทำการประเมินราคานะครับ เนื่องจากว่านะครับเหรียญนี้นะครับ ผมมีราคาสูง ถ้า เอฟ ซี เจอนะครับ ส่งมาให้ผม ผมจะทำการเช็คนะครับ เช็คอะไรนะครับ ก็คือเช็คความแท้ความปลอมของเหรียญนะครับผม เนื่องจากเหรียญนี้นะครับ ในกลุ่มเนี่ยมันมีพวก อ่า ไอ้พวกโจรนะครับ ไอ้พวก คนชั่วนะครับ ที่มัน นะครับ อ่า เห็นแก่เงินนะครับ โดยการปลอมแปลงเหรียญนะครับผม โดยการปลอมแปลงเหรียญ นะครับ ทีแรกผมก็ไม่เคยเจอหรอก แต่พอมาดูกับตัวเองนะครับ เจอครับผมนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับ อ่า มีด้านขอบ นะครับ ที่มันเปิดอ้านะครับ ดังรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแคปภาพนิ่งให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เป็นรูปนะครับผม ที่นะครับในกลุ่มนะครับ เขาโดนกันมาแล้วครับผม มีการปลอมแปลงด้วย นะครับ ในขอบนะครับ เมื่อเรานะครับ ขยายแล้วเนี่ย ขยายเนี่ย ขยายเนี่ย ขอบเนี่ย ขอบเนี่ยนะครับ ขอบเนี่ยมันจะ ขอบมันจะเปิดอ้าครับ ขอบมันจะเปิดอ้า แต่เหรียญนี้แท้นะครับ เพราะว่าผมยิงประมูลมาได้จากร้านปนันจิวเวลรี่ครับ ผ่านการตรวจสอบนะครับ จากร้านดังนะครับ มาแล้วนะครับ ว่าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ ไม่ใช่เหรียญปลอมแปลงนะครับผม เช็คขอบนะครับผม นะครับ เช็คขอบ อันนี้คือขอบธรรมชาติของเหรียญนะครับผม ขอไปครับ อันนี้คือขอบนะครับ ธรรมชาตินะครับ เดิมๆนะครับของเหรียญนะครับ ขอบธรรมชาติเดิมๆของเหรียญนะครับ ที่ไม่ใช่มีการปลอมมานะครับผม ซื้อจากร้านดังนะครับ มั่นใจได้ในคุณภาพสินค้าว่า เหรียญนะครับ ไม่ปลอมแปลงแน่นอนนะครับ เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ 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 เอฟ ซี ต้องระวังนะครับ ถ้าเล่นเหรียญแบบนี้ครับ ระวังให้มากครับผม เนื่องจากว่ามีพวกชั่วครับ ที่ทำการนะครับ ปลอมแปลงเหรียญนะครับ นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญแท้นะครับผม เหรียญแท้ที่ผ่านการใช้งานมานะครับผม นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญแท้ ผมตั้งใจเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะนะครับ ให้ เอฟ ซี แล้วก็นะครับ ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่มีการเล่นหากันนะครับ นอกจากปีสองเก้านั่นก็คือแบบนี้ครับ เหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงครับผม นี่ครับ นี่แหละคือนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้กับ เอฟ ซี นะครับ ฟังเมื่อหลายวันที่ผ่านมาแล้ว ผมเคยเกริ่นๆอยู่นะครับ แต่ไม่มีจังหวะหรือโอกาสสักทีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ เอฟ ซี ช่องผมจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ ถ้าจะเล่นเหรียญพวกนี้ โทรมาปรึกษาผมก่อนนะครับ ถ้าจะซื้อจากใครครับที่อยู่ในกลุ่ม โทรมาปรึกษาผมก่อนครับ ปรึกษาฟรีนะครับ ยินดีนะครับ เต็มใจให้บริการนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อครับผม นะครับ นี่ครับผม นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปีนะครับที่เล่นกันหากันคือปีสองห้าสองเก้านั่นเองครับผม สองห้าสองเก้านะครับแบบช่อฟ้ายาวนะครับผม ช่อฟ้ายาวนี่จะเป็นเหรียญที่พบเจอได้ยากกว่าช่อฟ้าสั้นนะครับและก็มีราคาสูงกว่ามากด้วยนะครับผม ราคาจะอยู่ราวๆห้าร้อยบาทต่อเหรียญนะครับผมถ้า เอฟ ซี เจอสภาพแบบนี้ส่งมาขายเลยนะครับที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับผมรับซื้อนะครับผมผมรับซื้อครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งครับผมเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นครับผม ช่อฟ้าสั้นนะครับผม เนี่ยช่อฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าจะนิดเดียวครับผมออกมานิดเดียวนะครับผมสภาพนี้ก็ ซื้อกันราคานะครับสองร้อยบาทนะครับผมร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับให้แค่นั้นครับผม นะครับ ก็มีตกลงราคากันได้ครับผมมีก็เสนอมาครับผม ตกลงราคากันได้ครับก็ยินดีนะครับรับซื้อนะครับผมกับ เอฟ ซี นะครับ ก็ นี่เลยครับผมนี่เลย อันนี้เหรียญหนึ่งบาทนะครับพระเศียรตกนะครับผมก็ คลิปนี้ก็หวังว่านะครับ เอฟ ซี คงจะนะครับได้ประโยชน์นะครับไปบ้างพอสมควรนะครับส่วนท่านไหนนะครับดูแล้วยังงงยังสงสัยอยู่นะครับก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับหรือแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ